เวลานะครับ
มึงก็สมมติว่าเขาแบบเริ่มแล้วแบบหลีดเส้นแล้วแต่ว่าสแตนไม่ร้อง
พร้อมแล้วใช่ไหมครับ พร้อมแล้วนะครับ ฟังสัญญาณนกหวีดแล้วเริ่มการแสดงได้นะครับ
กลุ่มเราขาดสีฟ้า
จับเวลาครับ
ขนลุกขนลุก เนาะ
ขาขาวเวอร์ไม่มีคนขาใหญ่เลย
เอ๊ เฮ้
ไอ้ตามเขามา
เอาอยู่สีส้ม
เนี่ยผีเต็มเลย ผียืนเรียง
สวยมาก
ไอ้เมื่อมันดูเหมือนหุ่นยนต์เลยดิ
คนถือโทษ
ดังเนาะ
ดัง
20,000 ปีนี้เขา ไม่เน้นล็อกกาด แต่มันมองไม่เห็น
ไม่สีมึงคืออะไรรู้ไหม ประกวดถุงขยะรีไซเคิล
ไม่ได้สิกูรักโลกร้อน ต้องประหยัด กูงบน้อยขอโทษด้วย ขนาดเรา 800ยังได้ชุดดีกว่าเสีย
แต่สแตนสุดอยู่นะ
เฮ้ยเห็นปะ คล้ายๆ
แต่ขอไม่ใกล้เหี้ยย้อมแมว อยากให้เห็นสีน้ำเงินเฮ้ยพัดเหม็นได้แล้ว อุ้ยทำไมวันนี้อีเสื้อแดงอีแขนแดงมันหล่อจังวะ เอามึงนะ
เออสแตนเก่งว่ะ
เนาะ
เออ
หาเด็กมาอัดเยอะมาก เยี่ยมคน เหมือนหนอนเลยอะ
เอา
จับพี่จับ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 
สวยมากสวยมาก ขนลุกแล้ว
เอออีโก้40 บาท ใครเป็นตัวเล็กวะ เฮ้ยเพลงเหมือนเราเลยนะ
ใช่ แตนสวยว่ะ เออสวยว่ะ
โคตรมันอ่ะ เหมือนสีม่วงแล้วนะ
ไอ้มึงแต่ไอ้แขนแดงวันนี้แม่งแต่งหน้าอย่างหล่ออะปกติโบ๊ะยังสวยเลยสัตว์ยังเนียน
พี่บิ๊กโคตรมันอะเฮีย มันก็
กูไม่ดูเป็นหนุ่มเลย
ป้ายมันกว่า
ส่งแล้วเหรอ
ทำเอาเสื้อใครมานะ
อันนี้กูไปแลกเสื้อไอเอสมาแต่กูยังไม่ได้คืนมัน
ไอเอสมันใส่เสื้อใครเนี่ย อ้าวตอนนี้เอสอยู่ไหน เอ้ยมันใส่เสื้อตมหนึ่งมาแน่เลย